ไปครับพี่น้อง ตามล่าเห็ดปวกเบิ่งครับ จะได้จักแต้มมื้อนี้ครับ ไปเลย พี่น้อง ลุยครับ เข้าป่าหาเห็ดกัน เริ่มมีซีดีอยู่ ผู้มาก่อน บรรยากาศ ในป่าแล้วครับ เฮ้ย เห็ดอิหยังนี่ เกิดเป็นกุ๊กติวเลย นี่เป็นตะมีบ่ครับพี่น้องเอ้ย เห็ดหลินจือเว้ย มันดอกใหญ่แท้ ตัวขาวนี่พี่น้อง ป๊าด ฝนตกดูครับช่วงนี้ มีอิ่มจริงนะ เจอไหมวันนี้ นี่ครับ แถวนี้จะออก แม่งกินบ่ได้ครับ เห็ดแบบนี้ ตามล่าหาเห็ด โอ้ ผมได้เห็นเอาอยู่นี่ เป็นแปน เห็ดก้นถั่งพี่น้อง อันนี้กินบ่ได้นะครับ เห็ดกินไม่ได้ กินไม่ได้ มันก็จะเอาเห็ดพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นเลยพี่น้อง ยังบ่ออกพี่น้อง โอ้ พี่พวนหนูอยู่วะนี่ นี่ก็หมากกำปู บ่ออกครับพี่น้องเอ้ย ก็มีเห็ดปวกตาบครับ หาทางออกบ่ได้ละบัดนี้ ออกได้แล้วบัดนี้ เนี่ยมาไกลๆ นี่ก็เห็ดปวก บ่แม่น <laughs> โอ้ เฮ้ย นี่มึงอีกครับ รองเท้าบูทมาใหม่ โอ้โห ป่าอะล่าง โพดโพ เป็นต้นอะล่าง อู้ ห่วยครับ คลอง คลองน้ำ คลองน้ำ เบิ่งไม้ตกเบ็ดนะครับ จะมีปลาอยู่บ่ ไม้ตกปลา ได้เห็ดอิหยัง เห็ดปวกตาบ โอ้ ได้เห็ดปวกตาบพี่น้อง บ่ออกครับ บ่ได้ออกอยู่ เห็ด มันจะออกหล้าหมู่ตอนนี้ครับ มาหาเห็ดหรือว่ามาหาผักกะแยงเนี่ย โอ้ย พ้อผักกะแยงเอา พ้อหยังเอาหั่น โอ้ คนไทยเว้าบ่ซื่อ มาหาเห็ดก็เอา มาผักเอาผักกะแยง ก็มาหาผักกะแยง คนไทยเว้าบ่ซื่อเพิ่นว่า โลคน
หอม
กะแยง มันยังปลอมบ่ มันยังปลอมอยู่นั่น
หอมอยู่เลย
โอ้ย บ่หมานพี่น้อง เอาไว้พอส่ำนี้นะครับเนาะ ย่างมาเป็นกิโลเหรอ <laughs> ก็เห็นเห็ดปวกตาบดอกเดียว เอาไว้พ้อๆ กันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับผม